ลองมาฟังเสียงหัวใจแม่กันอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนที่เราอยู่ในท้องแม่ หูของเรา อยู่ใกล้กับหัวใจแม่นิดเดียวเอง เรานอนฟังเสียงจังหวะ ของหัวใจแม่เต้น อยู่กันคนละเก้าเดือน ความคุ้นเคยกับเสียงหัวใจ ที่เต้นเป็นจังหวะที่อาจจะแตกต่างกันของแม่ทุกคน วันนี้หัวใจแม่ก็ยังเต้นเหมือนเดิม ไม่รู้เหมือนกัน ว่าหัวใจแม่จะหยุดเต้นวันไหน หัวใจของเรา ก็มีความทับซ้อนของหัวใจ ที่เราก็ไปเจอหัวใจดวงใหม่ คนที่เรารัก ทั้งชายและหญิง ที่จะมาเป็นเขยสะใภ้ มาเป็นเพื่อน ที่แม่ก็เรียกเพื่อนของเราว่าลูกเหมือนกัน มีหัวใจอีกหลายดวง ที่ทับซ้อนอยู่ ที่แม่ต้องรับผิดชอบในหัวใจเหล่านั้น วันนี้แม่คงภูมิใจ ที่แม่ยังประคับประคองหัวใจแม่ให้ยังเต้นอยู่ เพื่อที่จะให้ลูก ได้มีหัวใจ ที่ได้เต้นเต็มที่ของหัวใจที่ลูกอยากเต้นไป ลูกอยากเป็นอะไร แม่ก็จะพยายามฟูมฟักให้ลูกเป็น วันนี้แม่เห็นความสำเร็จของลูกแล้ว หลายๆครั้ง ที่บางทีเราก็เคยอารมณ์เสียใส่กัน หลายครั้งที่เราก็รู้สึกว่าแม่ ทำไมไม่มองเห็นเราเป็นผู้ใหญ่เสียที ทำไมแม่ยังบ่นเรื่องเดิมๆ ก็จึงได้บอกว่า แม่คงยังเป็นห่วงหัวใจดวงน้อยๆของแม่ ว่าจะถูกใครทำร้าย แม่จึงจำเป็นที่ยิ่งจะต้องทำให้หัวใจของลูก แข็งแรง เพราะไม่รู้หรอกว่าหัวใจดวงไหนในโลกนี้ เขาจะเต็มที่เท่ากับหัวใจแม่หรือเปล่า ขออนุโมทนา กับองค์กรสตรีจันทบุรี ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ ทุกๆปี วันนี้วันพระ แป๊บเดียวก็วันพระอีกแล้ว เจ็ดวันครั้งหนึ่ง วันนี้ญาติโยมทุกท่านได้ตั้งใจน้อมถวาย ไม่ใช่น้อมถวาย นะคือของเหล่านี้นะโยมนำมาถวายพระอาจารย์ นะก็เรา มาฝึกตัดใจกัน นะว่าเราจะไม่เอาของเหล่านี้ไว้เพียงลำพังที่เรา นะเราก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาแยก นะแล้วก็นำไปส่งต่อให้กับผู้ที่ อาจจะไม่ใช้คำว่าเดือดร้อนก็ได้เพราะว่าบางบ้านสำหรับผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุนะ เขาก็มีความพร้อมอยู่ แต่สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะไป นะไปช่วย นะทำให้เกิดความรู้สึกดีนะทำให้เกิดกำลังใจคนเราเนี่ยถ้าหากว่า อาหารกายดีบางบ้านเขาก็ไม่ใช่ว่าจนนะ อาหารกายดีแต่ว่ากำลังใจไม่ดีเลย ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงบางบ้าน ไม่มีกำลังใจที่จะอยู่ต่อ บางทีของแค่ถุงเล็กๆอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่ต่อก็ได้นะ นะเห็นแปรงสีฟันเขาอาจจะรู้สึกว่า นะเราจะต้องขัดเกลาจิตใจของเราให้สะอาดเหมือนแปรงสีฟันที่ขัดฟันเรา นะเห็นของแห้ง นะก็อาจจะรู้สึกว่าของบางอย่างเขาก็ มีอายุจำกัดของเขาอยู่ถึงเขาจะอยู่ได้นานแต่ก็มีอายุที่จำกัดไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนทุกอย่างล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย วันนี้วันพระ <coughs> ทุกอย่างล้วนหมดอายุ ของทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมด นะล้วนมีวันหมดอายุด้วยกันทั้งนั้น งั้นเราทุกคนก็ไม่รู้ว่าอายุจะหมดลงวันไหนป้ายรถเมล์ข้างหน้าไม่รู้เราจะต้องถูก เรียกให้ลงป้ายไหนถูกบังคับให้ลงป้ายใด ทั้งๆที่เราก็ไม่อยากลง วันนี้มาตัดใจนะโยมนะมา มอบสิ่งเหล่านี้ให้กับ ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่อยู่ตามบ้าน ตอนนี้พระอาจารย์ก็ให้ลูกศิษย์ช่วยกันลองดูดูซิว่า ใน ตำบลเนินทรายในอำเภอเมืองตราดมีบ้านไหนมีตรงไหนยังไงบ้างก็ช่วย บอกพระอาจารย์มาทีนะก็จะได้นำไปมอบให้ อันนี้ก็จะมอบให้เฉพาะในเขตอำเภอเมืองตราด นะอาจจะได้แค่ในตำบล ตำบลเนินทรายด้วยซ้ำที่พระอาจารย์อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ นะที่ <coughs> มอบปัจจัยให้ เลขาเจ้าคณะอำเภอขุนยวมที่แม่ฮ่องสอนตรงนู้นก็ให้พระเลขาได้ช่วย นำไปจัดของเพื่อที่จะมอบให้กับ ผู้ประสบภัยโคลนถล่มในโซนนู้นอีกส่วนหนึ่ง แต่ตรงนี้เฉพาะที่ที่ตราดอย่างเดียวในอำเภอเมือง ญาติโยมนะตั้งใจของเหล่านี้ทุกท่านมีส่วนร่วม นะแค่เราฟังธรรมะด้วยกันในทุกๆวัน นะเราเป็นญาติธรรมด้วยกันนะเรามีเจตนาเรามีทัศนคติตรงกัน ก็ชื่อได้ว่า มีศีลเสมอกัน ศีลอาจจะต่างกันของพระศีลเยอะหน่อยของโยมศีลน้อยหน่อยแต่ตั้งใจทำให้เต็มลิมิตของศีลตั้งใจพยายามทำให้ศีลเต็มที่ในสถานะที่ตนทำนะมีศีลกี่ข้อก็ตั้งใจทำให้เต็มทุกข้อนั่นแหละได้ชื่อว่ามีศีลเสมอกันมีทัศนคติตรงกัน มีทิฏฐิเสมอกันคือความเห็นศรัทธาในพระรัตนตรัยเหมือนกัน ขอให้โยมตั้งใจนะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอมอบสิ่งของที่จำเป็น ทางด้านร่างกายและจิตใจ ให้กับ ผู้มีความประสงค์ บรรเทาความทุกข์ในชีวิตของตน ข้าพเจ้าขอน้อมมอบให้ ขอให้จงเป็นประโยชน์ ทางด้านจิตใจและร่างกาย บรรเทาความทุกข์กันไป ข้าพเจ้าขอมอบให้ ขอท่านทั้งหลายจงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ วันนี้วันพระนะญาติโยมเราท่านทั้งหลายได้บุญร่วมกันนะโยมไม่ต้องออกทรัพย์อะไรนะไม่ต้องโอนอะไรมาให้อาตมาทั้งหมดเพราะเพราะก็ไม่มีช่องทางโอนอยู่แล้ว นะแล้วก็ไม่ต้องส่งอะไรมายังไงทั้งหมดนะแค่น้อมใจโยมแค่ฟังธรรมในเพจนี้ก็พอแล้ว นะฟังธรรมก็ถือว่าโยมได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพระอาจารย์ศักดาไปแล้วเป็นส่วนหนึ่งเป็นลมหายใจเป็นเลือดเป็นเนื้อไปแล้ว พระอาจารย์ไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรก็ได้บุญร่วมกันไป นะของเหล่านี้นะมีผู้ที่นำมามอบให้ นะเล็กๆน้อยๆคนโน้นบ้างคนนี้บ้างก็เก็บผสมผสานปนเปแล้วก็ นะเราก็มาจัดแยกส่วนแล้วก็นำไปส่งต่อ นะก็ขอให้ได้บุญร่วมกันนะวันนี้วันพระ ขอให้พระอยู่ในใจท่านทั้งหลายขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายขอให้ในจิตในใจมีพระให้เต็มหัวใจด้วยกันทุกคนทุกคน สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสเนจังวุฒ ธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพะลัง อายุวันโนสุขังพลัง ขอให้เจริญเจริญ